สวัสดีค่ะ วันนี้ ได้กินทุเรียนแล้วค่ะ นี่สุเอา ได้กินสมใจแล้วค่ะ ทุเรียน แพงมากเลยค่ะ เนี่ย ซื้อมา ลูกหนึ่งอะ สำหรับสุว่าแพงแล้วค่ะ ลูก340บาท ลูกเนี้ยเนี่ยแค่เนี้ย340บาท แต่เราก็คิดว่าปีหนึ่งเรากินแค่ครั้งเดียวเราไม่ได้กินทุกวัน ก็เลยตัดสินใจซื้อเดินไปเห็น อยากกินจังเลยตั้งใจอยากกินมานานแล้ว เดี๋ยวเงินเดือนออกเดี๋ยวจะไปซื้อกินสักลูกหนึ่งตั้งคิดไว้ค่ะ พอดีเงินเดือนออกก็เลยไปซื้อกิน ให้สมใจเลยค่ะ ลูก340บาท เพื่อนๆแพงมากเลยนะคะ2โลโลละ170แต่ก็คิดว่าเราไม่ได้กิน ทุกวันหรือเราไม่ได้ซื้อกินบ่อยๆ ปีหนึ่งบางครั้งสุก็จะซื้อกินแค่ปีละลูกหรือ2ลูกเท่านั้นแหละ บางปีไม่ได้ซื้อกินเลยถ้าบางปีไหนที่มันแพงสุจะไม่ซื้อค่ะ คิดว่ามันแพงเกินสำหรับเรา แต่นี่ อยากกินมานานแล้วค่ะ อยากกินแล้วก็เลยซื้อมากิน ตัดสินใจซื้อเลย340บาท แต่มาคิดถ้าเราคิดว่า แพงมันก็แพงอยู่ค่ะ340บาทนี่ถ้าเราไปซื้อหมูซื้อไก่ซื้อกับข้าวในครัวเรือน เราจะได้เยอะเลยค่ะ แต่ คือเราไม่ได้กินทุกวันก็เลยตัดสินใจซื้อมากินสักครั้งแล้วปีนี้ขอกินสักครั้งก็พอแล้วให้หายอยากค่ะ จะได้คุยกับเขารู้เรื่องว่าเราได้กินทุเรียนแล้วนะปีนี้อะไรแบบนี้ค่ะ สมใจค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก ดูภูค่ะภูสวย กิน กินให้สมใจเลย ไม่เป็นไรกิน2คนกับหลาน หลาน ยังไม่อยู่ ยายกินก่อน <laughs> ยายกินก่อนครับ ปกติไม่ค่อยกล้าซื้อหรอกแต่ว่าสุอยากกินมานานแล้ว ตั้งใจแล้วว่า เดี๋ยวถ้ามีตังค์จะไปซื้อกินกัน ก็เลยตัดสินใจซื้อกินค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะคะ เคาะไหม ใครไม่รู้มาเคาะประตูหน้าบ้าน ไม่เปิด ลูกใครมาเคาะ กินให้ดูค่ะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยค่ะ ปีหนึ่งเราไม่ได้กินทุกวันเรากินแค่ ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งอะไรแบบเนี้ยอร่อยค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยมากค่ะ หวาน สมราคาเลย340 บาท กินแค่ลูกเดียวพอแล้วค่ะ310 บาทจะซื้อหมูซื้อไก่ได้เยอะนะเนี่ย แต่ว่าตัดสินใจซื้อแล้วกินให้หายอยาก เม็ดนิดเดียวเอง อร่อยค่ะ อร่อยมาก สมใจค่ะ เสียงคนมาเรียกหน้าบ้าน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มีคนมาเรียกหน้าบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดให้สุด้วยนะคะ กดแชร์ให้สุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ พอดีมีคนมาเรียกอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ